สวัสดีครับ ตอนนี้แอดมินอยู่ที่ศูนย์ Honda บางชัน นะครับ ว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เมื่อวาน มาไม่ทันนะครับ เลยมาวันนี้แทน ก่อนเข้ามาก็มีโทรมาถามเจ้าหน้าที่ว่า รถตัวโชว์มาถึงหรือยังเจ้าหน้าที่บอกว่ามาแล้วมีอยู่1คันนะครับ ตัว WRV ตัว RS นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อป เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูคร่าวๆกันนะครับ นี่ภาพรวมของรถนะครับ ส่วนตัวแล้วที่สนใจเพราะว่า มีความชอบ ส่วนตัวเกี่ยวกับรถ SUV หรือ crossover อยู่แล้วนะครับแล้วหน้าตารุ่นนี้เนี่ย มาแล้วมีความรู้สึกว่ามันดูดีกว่าตัว HRV ก่อนหน้านี้ครับ เหมือนกับถูกพัฒนาขึ้นมาให้หน้าตามันดูดุ ดูดันขึ้นมานิดหนึ่ง นะครับ ที่นี่จะเป็นสีขาว ยังไม่มีสีแดงให้ดูนะ เครื่องยนต์ 1,500 นะครับ น่าจะเครื่องเดียวกันกับ แจ๊ส นี่แหละครับ แรงม้า สูงกว่านิดหน่อย อาจจะเป็นเพราะการ ปรับจูนก็เป็นได้ ภายนอกประมาณนี้ ล้อขอบ 17 อันนี้ตัวท็อปแล้วนะครับจะมาราคาขายอยู่ที่ 869,000 บาท นี่ตัวท็อปแล้ว ให้ดูภายนอกก่อน แล้วเดี๋ยวก็ไปดูภายในอีกที ให้ดูท้าย อันนี้ท้าย ก็ยังเป็นระบบ เปิด ด้วยมืออยู่นะครับ เป็นระบบโชคอัพ ด้านหลัง มี อุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่มาให้ นะครับ เบาะ ที่โฆษณาว่าพับ 60-40 จะคล้ายๆตัว ของแจ๊สหรือซิตี้นะครับ มือจับนะครับด้านหน้าก็เหมือนกับแจ๊สกับซิตี้ปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์มี หัวกดปลดล็อก ส่วนด้านหลัง ถ้าคนยังไม่ชินก็จะยังไม่ชินอยู่เหมือนเดิมนะครับมีเปิดจากด้านข้างตรงนี้ นะครับ คราวที่แล้วผมพูดเรื่องไอ้ตัวรีด น้ำฝนด้านข้างกระจกไปเจอของ BRV มา รอบนี้มาเจอของ WRV แล้วครับ นี่ครับน่าสนใจมาก คล้ายๆของ BRV เลยปรับปรุงมาใหม่ไม่เหมือนของ Jazz City แล้ว นะครับ เนี่ยครับ เคยคุยไว้หลายคลิปแหละไอ้ตัวรีดน้ำ คือถ้าเป็นตัวยางแบบนี้ครับมันกันน้ำเข้าประตูได้ดีกว่า แบบเดิมๆแน่นอนครับ พูดก็พูดเลยคือมันจะไปคล้ายของ โตโยต้า นะครับแต่นี้เหมือนปีกมันจะขึ้นยกขึ้นมาสูงกว่าด้วยนะครับ เชื่อว่ากันน้ำได้ดีกว่าแบบเดิมๆของมัน อันนี้มองจากด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าเป็น เซ็นเซอร์อยู่ น่าจะเป็นในส่วนของระบบ Honda Sensing ใบปัดน้ำฝนนะครับก็น่าจะ อยุธยาตอนต้นอีกเหมือนกัน เนี่ยครับ รุ่นอื่นเขาพัฒนากันไปถึงไหนแล้วแล้วก็ที่สำคัญอยากจะให้ดู แผงจิ้งหรีด ที่เป็นแผงพลาสติก ขอบไม่ได้บุยางมาครับ ไม่แน่ใจว่าจะดังเหมือนแจ๊สของผมหรือเปล่า ที่เวลาขับไปแล้วมันจะมีได้ยินเสียงดังแผงจิ้งหรีด ด้านในน่าจะมีฟองน้ำแต่ผมมองว่า จริงๆเนี่ยตรงนี้มันน่าจะ หุ้มยางมาสักให้หน่อยแต่ก็ ไม่มีนะครับ ไม่มีมาให้ นี่กระจังหน้า ด้านหน้านะครับ นี่ด้านล่างเห็นรังผึ้งแล้วก็เห็น น่าจะเป็นแตร ก็ยัง จะบอกว่าเป็นรุ่นอยุธยาตอนต้นเหมือนเดิมเหมือนกัน แต่ก็ภาวนาขอให้มันเป็นแตรที่แบบเคาะได้ นะครับหลายคนงงอ้าว แตรรถยนต์นะครับมันมีประเภทแบบเคาะได้กับเคาะไม่ได้นะ แต่ขอเถอะครับขอให้มันเคาะได้ก็แล้วกัน บางคนอาจจะงงอะไรคือแตรเคาะได้เคาะไม่ได้แตรรถยนต์แบบเคาะได้กับเคาะไม่ได้ ต่างกันนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีแล้วกัน ตอนนี้เข้ามาอยู่ข้างในแล้วครับ เมื่อกี้อยู่ข้างนอกอยู่ในโชว์รูมมันเงียบครับ วันนี้มันวันธรรมดา วันอังคารผู้คนน้อยไม่กล้าพูดเสียงดัง นี่มาขออนุญาตถ่ายเขา อยู่ในโชว์รูมมีอยู่คันเดียวครับยังไม่มีรถให้ test drive นะครับ ผมลงทะเบียน test drive ไว้ วันเสาร์เนี้ยวันที่ 18 นะครับ ไม่แน่เผลอๆถ้ารถ test มาเร็วก็อาจจะได้มา test ของจริงวันที่ 18 นี้เลย แต่เมื่อกี้ให้พนักงานเช็ครายชื่อแล้วผมมีชื่อลงทะเบียนไว้จริง แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาห่วงก็คือรถ test จะมาทันหรือเปล่าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็ก่อนจะไป test วันเสาร์ วันนี้ผมก็แอบมาดูก่อนนะครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในรถแล้วนั่งที่เบาะหลัง นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันปรับได้2ระดับเหมือนรถแจ๊สเราหรือเปล่า เดี๋ยวแอบเปิด ไว้มีระดับเดียว <laughs> นะครับ ข้อมูลที่หาได้จากในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ มันพับเบาะหลังเนี่ยมันพับ 60-40 ก็จริงนะครับ แต่เหมือนกับพับลงมาแล้วเนี่ยจะไม่เนียนราบเรียบเหมือนกับแจ๊สหรือกับซิตี้ของเรานะครับ แล้วก็ตรงที่เท้าแขนตรงนี้ นี่ ให้ดู เหมือนกับมีคนรีวิวไปแล้วว่า ไม่มีที่วางแก้วด้วย แค่งัดลงมาแล้วเท้าแขน นี่ไม่กล้าไปงัดเขานะเขาห่อพลาสติกไว้ดีเกินไป <laughs> นะครับรถยังใหม่อยู่ นะครับ ให้ดูจากภายในลึบ ถ่ายดูภายในถ่ายจากเบาะหลังเดี๋ยวค่อยไปนั่งเบาะหน้า นะครับ ภาพรวมก็ ตกแต่ง ดูทันสมัยตามสไตล์ Honda แต่ก็ยังมีหลายหลายอย่างที่ ให้ติอยู่ดีแหละ <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะลงมาไล่ดูว่าอะไรที่จะ ติได้บ้าง สักหน่อยหนึ่งเราไม่ได้มาเพื่ออวย นะครับ อันนี้ตัวท็อปแล้วนะครับ หลังคาเป็นทึบนะครับ ไม่มี panoramic sunroof ไม่มีสลูปใดๆ ก็อย่ามีมันเลยครับ เพราะถ้ามีแล้วประเภทที่ว่า จะเปิดใช้แล้วต้องเป็นแผ่น หยิบเปิดหยิบปิดเหมือนรุ่นพี่ของเขาก็อย่ามีมันเลยดีกว่า อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ ตอนนี้เข้ามานั่งเบาะหน้าแล้ว ปิดประตูแล้ว นะครับ ก็ พวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวท็อปก็จะมี cruise control มี paddle shift ให้ปกติทั่วไปนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีกล้องรอบคันนะครับ แต่ นี่มี LaneWatch มาให้ คิดอะไรไม่ออกใส่ LaneWatch มา แล้วก็ Honda กับ จอ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเขาไปติดอกติดใจอะไร Honda มักให้จอไม่ค่อยใหญ่อะครับ จอจะเล็กๆแค่เนี้ย 6-7 นิ้ว หรือไงนี่แหละ นะครับ ระบบปรับอากาศ เมื่อกี้ไปนั่งข้างหลังไม่มีนะครับแอร์ช่องแอร์หลังไม่มีมีแต่ช่องเสียบไฟที่เป็นคล้ายๆที่จุดบุหรี่ ด้านหน้าก็จะมี ตัวนี้ที่จุดบุหรี่หนึ่งแล้วก็ USB อีก2ระบบเกียร์ระบบเบรกมือ นะครับเป็นที่โด่งดังในโลกโซเชียลว่า อุปกรณ์ฟังก์ชันในยุคอยุธยาตอนต้น ก็ยังอยู่ในรถรุ่นนี้ โดยเฉพาะนี่ครับ ตัวปรับลดแสง กระจก ก็ยังให้มาพร้อมฝาปิด ทั้งสองข้าง นะครับยังให้มาทั้งสองข้าง มีไฟให้แต่ไม่มีที่ใส่แว่นตรงกลางก็ เป็นแค่ไฟปกติไม่ใช่ LED หรอกมั้งนั่นไง เป็นไฟธรรมดาครับ ไม่ใช่ LED นะครับ เบาะนั่งก็ปรับมือ ทั้งเลื่อนไปข้างหน้าและข้างหลังแล้วก็ ระบบเอน นะครับ เบรกมือ เป็น ระบบ เนี่ยครับมือจริงๆ ผมก็ยัง มีความรู้สึกว่ามันก็อย่างน้อยๆมันก็ยังดีกว่า ค่ายเพื่อนบ้านที่เบรกมือชอบไปอยู่ที่เท้าอะครับ ถ้าจะทำแบบนั้นเอาแบบนี้ดีละยังไม่ต้องพัฒนาไปแล้วให้มันเป็นอย่างเงี้ย ส่วนเกียร์ผมก็มองว่าก็ CVT ก็คงธรรมดาครับเนี่ยยังมีรู ชิปที่เวลาเอาไว้กดเกียร์ว่างตอนจอด อยู่เลย ตรงนี้ก็ยังไม่ได้พัฒนาไปไหนเหมือนกัน <laughs> เกียร์ก็ยังเป็นระบบปกติอยู่ นะครับคอนโซลก็ปรับให้มันดูทันสมัยขึ้น แต่ก็ยังเป็นพลาสติกอยู่นะ มีบุนิ่มบุ อันนี้อ้าวอันนี้ก็ไม่นิ่มนี่มันมีมันนิ่มตรงนี้อยู่หน่อยเอง ข้างประตู ก็พลาสติก มีมาบุเป็นผ้าอยู่ตรงนี้หน่อย เบาะเป็นหนังนะครับบวกกับผ้า เสริมด้วยผ้า แล้วก็เป็นด้ายสีออกแดงๆมี ที่พักแขนกับ ที่เก็บของ นะครับ เข้ามาแล้วมิติมันดู ไม่ได้ใหญ่เลยครับมัน ยังเล็กๆอยู่ครับเหมือนนั่งบีบๆเบาะเล็กๆนะครับ มีลำโพง ประมาณนี้ แล้วก็ จากที่อ่านสเปคข้างหน้าที่วางไว้อยู่ข้างหน้ารถเมื่อสักครู่นี้นะครับ ระบบช่วงล่างข้างหลังยังเป็น torsion beam อยู่เลย นะครับ H shape ก็เดาได้เลยครับยังไม่ได้ทดลองขับนะแต่เดาได้ว่าคงไม่นิ่มครับ ยังไงก็ยังคงไม่นิ่มต่อให้มี ล้อขอบ17เชื่อว่ายังไม่นิ่มยังกระเด้งกระดอนเหมือนเดิม ตราบใดที่ช่วงล่างยังเป็นอย่างเงี้ยอยู่นะครับ <laughs> ไม่มีทางจะนิ่มนวลได้ นะครับเดี๋ยวได้ลองแล้ว น่าจะมาเล่าสู่กันฟังได้อีก ภาพรวมของรถนะครับ crossover คันนี้ผมตีว่ามันเป็น crossover ดีกว่านะครับเพราะยังไม่น่าจะถึง SUV นะครับก็ยกสูง นะครับ ในสเปคบอกว่าเท่าไหร่นะ250 มิล225 เซน นะครับ หน้ายังเป็น ล้อ17เป็นดิสเบรกแต่ข้างหลัง ยังเป็นดัมอยู่ นะครับยังเป็นดัมเบรกอยู่ วันนี้ก็คงจะได้คร่าวๆแค่นี้แหละครับเพราะเขายังไม่มีรถให้ test นะครับ แล้วก็ นี่ ก่อนกลับแล้วก็ แอบไปหยิบ โบชัว ไปนั่งศึกษากันสักหนึ่งเล่ม นะครับ จริงๆก็มีข้อมูลมาอยู่บ้างแล้วล่ะ แต่ก็ไม่ได้มาเห็นคันจริง ได้ไปทดลองนั่งภายใน ลองพิจารณาสเปคดู กับราคาที่ เขากำหนดมา ก็คิดหนักอยู่ ครับราคาระดับนี้ขยับอีกนิดนึงเลย เพื่อนบ้านได้ เกือบไฮบริดแล้ว นะครับแล้วก็ออปชั่น ก็ยังคงแข่งกัน กักสเปคเหมือนเดิมอยู่ดี <laughs> นะครับโอเค